ตำหน่อไม้หน่อยเนาะ
เนี่ยกล่องกูขี้ฝุ่นเขามัวหมด
ตำหน่อไม้แซ่บๆ แก้เมื่อย นะ สู้ยัง
ก็ตำน้อยสุดมี
สูตรไหมยังบ่เคยเห็นเทื่อ น้องผสม
ตำน้อยบ่สุดบ่ได้
เขาได้ปลาไหลบ่
หลายแถวกับคุณเขาลงควัดเนี่ย
มาเข้าเข้า
พอเฮียแต่ขึ้นรถไฟปั๊บหือกูได้หน่อย
เข้าเข้าจากกบหนึ่ง อ่ะแกง่วงแกขาว แกเมื่อย อ่ะ พอแล้วกู สองโบกเมื่อกี้ไปเอาไว้เอาโบกหนึ่ง <laughs> นั่นน่ะหมดทั้งเขาเลย
หาเขาสองข้ามทั้งหลายข่อยบ่หมดอีก
แล้วเขาน้อยขาแม่นะหัว
ตำเขาตกซ้ำ มันต้องหา
เมียปล่อย
มันเขาตก
เมียปล่อยอยู่วันเลย คนจน คนจนเป็นไง คนจนก็ไม่มีอันจะกิน
จนก็คนขี้คร้าน
เนาะ
มันกันกิน
ไม่เอา
คนจนมันขี้คร้าน นะคนจนบ่มีอะไรกิน
เอาก็ไปซีชานเลยให้มัน
เอาก็มีกินอยู่ มันกินอย่างด้วยอาหารดูดาสุด คนในเมืองที่ว่าได้กินอะไรนี่
ลูล่าอีก ไม่ยังกวาดเหรอ
หมู
หมู
หมูยาบุยเนาะ
ไปใส่หมูมันไปใส่
เก็บไปหุ่มเก็บหุ่มไปฮะ วัดสามบาทเลย เครื่องคุ
มึงกวาดเหรอ
อืม
ลงเลย
อ่ะก็ลงเออลงจากกวาด
จับเลยจับเลย
น้ำนี่
เออ
เก่งนี่
พวกมึงนี่อาบน้ำแล้วนี่ มึงบอก
กวาดสามบาทเดี๋ยวกิน ดึงเหือถิ่มพุ่น
กวาดเท่าเนื้อสิ
กวาดเจนี่นี่
น้องเห่าน้องเห่าอ่ะ
กวาดน้องเฮามันน้องเข้า
น้องเห่าเอง
ก็น้องเขาไม่น้องเฮา
อืม
ของมึง
โอ้ย น้ำตาเสื้อโคง เอาพอละ เอากินผู้เดียวมึง
กินคู่นึง อีแม่ว่า ชอบเบอร์เจ้าโทรหาเจ้าบ่ได้เห็นแต่เจ้าว่า ลงเฟซว่าน้ำท่วมอยากโทรหาเจ้าเทื่อว่าอยากถามเป็นจั่งใด บ่ซอกหาเบอร์เจ้าโทรก็บ่ได้ อัดๆกินคู่หนึ่งซื่อๆ
กินไหม
สิเป็นบ้านั่งกินเหล้าผู้เดียว
เหมือนละ หมดละ
ที่มันวัดเขานะ
อ่ะแม่ขึ้นอ่ะ
เขาไฟใหม่ คือ
ไปเท่ากันก็กินเท่ากันเนาะ
เขาไฟใหม่ สอบไก่มะขานะแบบพี
เนี่ย
หนึ่งเขาไฟใหม่หวด
อืม เดี๋ยวอะไร
ควันหลงหมด
บ้านกูบ่เคยเฮ็ดเทื่อ เฮ็ดดูบ้านกูก็เฮ็ดคือกันเนาะ
เอ๊ะจะใช้เห็นหมดแหละแต่เฮาคนอยู่แบบนี้เฮาคนบ่ถือซื่อ
กูบ่ถือให้น่ะ เบิ่งอัน กูขี่รถล้มตีลังกาง่ายเงือบเลือดสาดเลือดใส่ อยู่อันตอนเพิ่งอ้าวกูบอกว่า
บ่ไปอีก
ยิบดูกระเข้ม
นี่มันญี่ปุ่นอ่ะ
กับตึกเอาก่อน แต่ปีฝ่าเป็นทุกควันทุกหายังไม่ตาย
กินดำๆตะเกียบทุกคนเลย
เอา
มันลงตัว
บางคนยังทื่อดู
อ่าเขาถือถือ แป๊บหนึ่งรถ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาถือ
เออบางชุดเทื่อ มันมีอะไรที่
นี่แบบเนี้ยกูจะข่าว งัวเหรอ
โอ้ยเอาว่าไป เอาแล้วไฟไม่ไม่หวดดูสิมันนี่
นะ
ไฟไม่หวดดูสิ
ให้แบบว่าเป็นนะ ว่ากูเฮ็ดใหม่เท่านึงเหรอ
งูเขาบ้านนอนดู
โอ้ผมนั่นพี่เออ
พี่อีกอ่ามันเขาบ้านนอนกูสิ
บ่ดี คนแล้วบ่ถือก็ว่าบ่เป็นหยังอันคนถือแท้ก็บ่ดีแต่ก็บ่ดีแท้นะ
ไปยัง
ว่ามีแนวเปลี่ยนไปได้อันคนถือนี่
จากปีแล้วสิบ ประมาณห้าปีหกปีไม่เป็นยังให้ตาย
แต่เฮาเฮาบ่ถือดู
กูเฮ็ดเวียกนี่แหละ
ฉันเฮาอยู่หอ หรือเฮือนนำพ่อแม่แท้อืมถือเอาเอาเฮือนน่ะ
ไปยัง
เอาเฮือนเนาะ
บ่นอนแล้วมันติดจำพวกมันนั่นน่ะงอบจำพวกน่ะงอบจำพวกแล้วกูอันมันมีงูเนาะกูเลิกเรียกตอนเช้าแล้วกูไปนอนนะเราผมทุ่งขึ้นป้างูอันพี่ฮานะ
งูเมีย
อยู่หันบู๊มันก็ตื้นกูมันก็แล่นนี่
ของเฮาอะ
มึงเข้ามากี่ต้นแล้ว
หัวจำปวกของเฮา
มันก็แล่นมันกระโดดไปกูกระโดดพาโดดมันเลย
ใหญ่ละ
ประมาณระยะเติบ น้อยกว่านี้น้อยกว่านี้นึง มันก็ตื้นกูก็ตื้นกูก็แล่นเลยมันก็แล่น นี่ก็จะบี จากอีปีจากอีฟ้าไม่ตายมันเป็นคนคือเก่า
อยู่นอกนี่เอาไปถือเลยกูเนี่ยคันอยู่หออยู่เฮือนนำพ่อแม่เนี่ยอืมคันเข้าไปอยู่หออยู่เฮือนแท้เออ